สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนสะเร็นนะครับ คลิปนี้หนุ่มหน้ามนจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ ข้อเสียของ อ่าวัวชาโรเล่นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนสะเร็นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ลูกผสมชาโรเล่สองตัวที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็จะบอกถึง ข้อดีแล้วก็ ข้อเสียนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็น ลูกผสมชาโรเล่เพศผู้นะครับ เป็นของหนุ่มหน้ามนเองนะครับตัวนี้อายุ สองเดือนกว่าครับเป็น ทายาทของเจ้าเดบเด็ดพ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อยนะครับตัวนี้ ตัวผู้อายุสองเดือนกว่า ช่วงนี้ก็ทาง อีสานนะครับเริ่มเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้ว ก็ได้ปล่อยให้ เขามาวิ่งเล่นข้างนอกครับ ดื้อมากครับตัวนี้มึนครับตัวผู้ นั่นอีกตัวหนึ่งอยู่นั่น อีกตัวหนึ่งเป็น เป็นวัวของตาเชนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครที่ได้ติดตามหนุ่มน้ำมนต์ก็หนุ่มน้ำมนต์เคยถ่ายคลิปลงไปแล้วนะครับ เป็นวัวตาเชนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น ลูกผสมชาโรเล่เพศเมีย อายุ สามเดือนกว่านะครับตัวนี้นะครับ ระดับสายเลือดนะครับก็ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวผู้ของหนุ่มหน้ามนก็ ระดับสายเลือดอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าตัวแม่เป็นลูกผสมชาโรเล่มีเลือดอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกก็จะได้ ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า นำพ่อพันธุ์นะครับชาโรเล่เลือดร้อย ผสมเข้าไปนะครับ ไปหาแม่ ไปหาแม่แล้วครับนะ โอ้พอดีมาเจอ อ่าอีกตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่นะครับอ่า จำได้ไหมครับตัวนี้ ตัวนี้หนุ่มหน้ามนก็เคยถ่ายลงคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกวัวของตาไนนะครับเป็นลูกผสมอ่า แม่จะเป็นบราหมันนะครับแต่ว่าแกเอาพ่อพันธุ์ชาโรเล่นะครับผสมเข้าไป นี่ลากออกมาก็จะเป็นเลมันนะครับตัวเมีย กระดูกโครงสร้างดี ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ อ่าทีนี้มาพูดถึง ข้อดีของ ลูกผสมชาโรเล่กันเลยนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงลูกผสมชาโรเล่นะครับก็คือ จะกินง่ายนะครับกินง่ายโตไว นะครับจะกินไม่ค่อยเลือก ถ้าเป็นตัวผู้ก็ นำไปขุนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ การแลกเนื้อเนี่ยคือจะไวมากเพราะว่า ในส่วนของชาโรเล่เขาเป็นเป็นวัวสายเนื้ออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า ผสมออกมาได้เป็น ตัวเมียนะครับราคามันก็ไม่ได้อยู่แค่เนื้อนะครับเพราะว่าเราจะขายเป็นในส่วนของ แม่พันธุ์นะครับหรือเอาไปเลี้ยงเป็น เป็นวัวต้นน้ำนะครับถ้าลักษณะของ ลูกวัวตัวไหนที่ผสมออกมาแล้วลักษณะพันธุกรรมดีกระดูกโครงสร้างดีนะครับก็ ขายได้ราคาในอีกระดับหนึ่งนะครับ อ่ายกตัวอย่างเหมือนวัวตะเชตัวนี้นะครับอายุสามเดือนกว่า ถ้า เลี้ยง เลี้ยงไปถึงแปดเดือนถึงหนึ่งปีนะครับตัวนี้ไม่หลุดสามหมื่นนะครับ อ่าไม่หลุดสามหมื่นแน่นอน ในส่วนของราคาลูกผสมชาโรเล่นะครับ อ่าดูบันท้าย สามหมื่นไม่หลุดแน่นอนนะครับ เนี่ยเพราะว่าเขาจะโตไวนะครับเนี่ยเขาดูดูแค่ว่าวัวอายุขนาดนี้นะครับดูเนื้อ ขนาดเป็นตัวเมียนะครับสามเดือนกว่า อ่าเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ข้อดีกินไม่ค่อยเลือกครับ สำหรับระดับสายเลือดที่ไม่ค่อยสูงนะครับ ส่วน ข้อเสียก็คือ ถ้าเรา เลี้ยงชาโรเล่ที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดสูงๆถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ปกติครับแต่ว่าเราจะ มาปล่อยไล่ทุ่งหรือว่ามา ผูกตากแดดทั้งวันไม่ได้ครับ วัวจะเกิดการแคระแกร็นนะครับถึงพันธุกรรมจะดีขนาดไหนแต่ว่า คือจะมาผูกตากแดดทิ้งไว้ไม่ได้ครับเขาจะไม่กินหญ้าเขาจะยืนกระเสาอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเราปล่อย อ่าปล่อยเขาช่วงเช้าเช้าช่วงเย็นอะไรงี้ก็เลี้ยงได้ปกติครับให้เขาแทะเล็ม แล้วก็ ตอนเย็นก็เอาเข้าคอก ให้สับหญ้าให้กินหรือว่า เสริมหัวอาหารนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้ามีหญ้าเยอะก็ ในส่วนของหัวอาหารก็ไม่ต้องเสริมก็ได้นะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุน เดินไม่หยุดเลยครับสองตัวนี้ ครับสำหรับข้อดีของลูกผสมชาโรเล่ก็จะเลี้ยงง่ายกินง่ายโตไวนะครับข้อเสียก็คือ ถ้าเลี้ยงในระดับเลือดที่สูงนะครับ ต้องเลี้ยงให้ถึงแล้วก็เลี้ยงในโรงเรือนอาจจะปล่อยให้เลี้ยงหญ้าบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้า เอามาผูกกลางทุ่งหรือว่าไร่ทุ่งเนี่ย ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเขาจะมีอาการกระเสาเลยจะทำให้วัวแคระแกรนนะครับก็อยู่ที่การเลี้ยงดูแล้วก็อยู่ที่ พื้นที่นะครับเลี้ยงสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มหน้ามนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ